อ้วนมองหน้าเราวะ
นั่น
กูนั่งมองมาพักนึงอะ
มันต้องมีปัญหากับเราแน่วะ
ไปคุยกับมันหน่อยดิ
มึงมองหน้าเหรอ
ห้าวนะใช่ไหม
มองมาพักนึงแล้วมึงอะ
มึงไม่รู้ใช่ไหมว่าที่ยืนอยู่เบื้องหน้ามึงเนี่ยใคร
รู้จักไหมนักเลงมึงหมู่แปดอะ
ตำรวจที่ตามหากันให้ควักควักควัก เรียก พี่แตงเลย
เฮ้ยเราอะสวดมนต์ไปนะ
ครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ครับ
สวดมนต์ไป
ครับครับ
แล้วจะมามองหน้าหมู่แปดไม่มีอะไรไม่มีอะไรสวดมนต์ไป
ครับ ครับครับ
แล้วจะมามองหน้าหมู่แปดอีกนะ รู้จักไหม
ครับครับครับพี่ครับครับ
เดี๋ยวได้รู้ว่ามองหน้าลูกพี่นะ
อย่าได้เห็นมองอีกนะ
ครับครับครับ
ไปไว้ครับ
เสร็จแล้วครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่ครับ
ว่ามองหน้ากูอะ
เห็นแล้ว
เอาเลย
โอ้โหเต็มมือกูเลย
โอ้โห
ตัวนี้เลือดข้นด้วย
น้ำมีน้ำล้างเปล่า
มีครับผมมีครับ ตรงครับผมครับ
อย่ามองหน้าเห็นแล้วน่ะ
ครับผม เชิญครับคิวต่อไปเชิญครับ
พี่ตัดก่อนนะ ตัดก่อนนะ
เอาทรงเลยดีครับ
ช่างดูเลย
ครับครับครับผม
มองหน้ากูเหรอ เฮ้ยไม่ต้องไอ้เปียกนี่เดี๋ยวเคเอง
ปล่อยพี่เขารันเอง
เปล่าครับไม่ได้มอง
นะเนี่ยมองหน้ากูอยู่เนี่ย
เปล่าครับไม่ได้มอง
จ้ะไม่รู้ฤทธิ์นักเลงหมู่แปดซะแล้ว
เดี๋ยวก้มเลยนะตัดให้ลูกพี่กูเลยตัด
เดี๋ยวเยี่ยวลาดเดี๋ยวเยี่ยวลาด
ครับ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 
จะมีนะ
ครับผมครับ เสร็จแล้วครับพี่
เฮ้ย
เออ
มึงสองคนมาดูนี่ดิ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้
ไปดูนี่มันมีแคส
มึงทำอย่างนี้ได้ยังไง
ทำได้ยังไง
เปล่าครับ ผมแค่ตัดผมเฉยๆครับพอดีดูมองไม่ได้ครับมันก็เลยเป็นแบบนี้แหละครับผม
มันต้องควักแล้วอย่างเงี้ย
พี่ผมขอโทษครับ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 พี่ขอโทษครับพี่ผมมีลูกมีเมียแล้วผมตายก็ต้องบอกต้องเศร้าพี่ช่วยผมด้วยนะครับผม
มันดีมากเลยนะ
ไอ้เฟิร์สมึงให้มันไปอีก ตัดดีมากเลยเลือดน้อยมากเลยเนี่ย ร้านอื่นนำคอกูแทบขาดร้านนี้เลือดน้อยสุดชอบไอ้มิก
มึงก็ให้มันหมดเลย
เก็บไว้
เขาท่าเดี๋ยวไปบอกเพื่อน
ครับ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 
เดี๋ยวไปบอกเพื่อนหมู่แปด
ครับครับครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับครับครับผมครับ
มือเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับครับครับผมครับ
ไม่ได้เลย
อย่างนี้เลย
ไม่มองหน้าตัดได้เลือดน้อยโอ้ร้านอื่น
โอ้อย่างนี้เลยนะลูกพี่
ร้านอื่นตัดหมูแทบฉีกโอ้โหฉีกเลย
อย่างนี้
คนบ้าเลยตัดผมไม่ให้กูมองหน้ากูไม่แปลกใจทำไมร้านอื่นถึงเกือบตัดคอพวกมันอย่าให้กูเจอนะมึงนักเลงหมู่แปดกูจะเล่นให้แม่งเลย
แม่งเอ้ย
ต่อครับพี่ผมไม่ได้พูดอะไรพี่ผมขอโทษครับพี่
ลืมโทรศัพท์